เสือฮ้องไห้
แม่ได้สักตัวยัง
เมื่อนี่เสือสิฮ้องไห้บ่บ่รู้ <laughs> เดี๋ยวเฮาเจอเมนูย่างเสือย่างเสือ ทีแรกเลยบ้านผมสูตรบ้านๆขี้เหล้าเนี่ยง่ายๆกับสิข้าวคั่วครับกระตุ้น ข้าวคั่วนี่ข้อดีคือข้าวคั่วแห้งถึกเปลวไฟนี่มันแห้งหอมขึ้นครับ ข้อดีนะครับนี่ผมเพิ่งเคล็ดลับจาก สูตรแม่ผมโคราชโคราช ใส่ชูรสนิดนึง ชูโรงของเนื้อเนื้อมันจะถึกชูรสมันจะถึก รสชาติมันจะขึ้นมาอีกนิดนึง
ตัวไว้เดี๋ยว
รสดีเพื่อ
เราถ่ายยูทูบ
อาวุธเขามีหน่อยเครื่องปรุงเขามีหน่อยครับ สุดท้ายปุ๊บ
ถามคุณลุงดูสิ
น้ำปลานิดนึงครับ
เราได้ลง
ปลานิดนึง พริกผงนิดนึงเพื่อ รสชาติรสชาติที่เป็นอาราบิก้าอาราบิก้านิดนึง มาซีสซีสซีสนิดนึง
ลงไปคลิป
ครับผมบัดนี้ห้องกับโคเล่ครับโคเล่เลย มันติดน้ำมันก็สิอันนี้นิดนึง
เนี่ยข้าวเหนียวใช่ไหมเพื่อนที่
แบบนี้ยังไม่ได้แบบนี้ยังไม่ได้แบบนี้ยังไม่ได้อันนี้เขาต้องโขครัวเขาไปดึงมันนิดนึง มันยังจงเลงครับมันยังบ่ยังบ่ขึ้นยังบ่ขึ้น ถ้ามันขึ้นมันจะเหนียวเหนียวนิดนึง เหนียวเหนียวมือแมนเลยเหนียวเหนียวมือ
ของที่กินได้เลยใช่ไหมเอากินได้กินได้กินได้
เหนียวมือนิดนึง
ข้าว
ครับผม
มักเบียร์น้ำนะใส่เบียร์น้ำ
มามามา
นะเอาวะ
เอามาแม่ มันก็สินุ่มมันสินุ่มมันนุ่มเนี่ย
นะ
มาเลยมาเลย
เบียร์เบียร์มาเบียร์มา ไม่ไม่ไม่จะใส่
แห้งแห้งเนียงไหลแห้งแห้งแซ่บไหลเอาแซงหน่อย
ใส่เลยบ่
เอาเลยเอาเลยมา หัวเชื่อพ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 ่อ เอาละครับเมื่อเนี่ย เอาละบานเนี่ย
บอกคนว่า
ที่เด็ดห้องวันนี้ก็ ขึ้นครับขึ้นเตาครับ เ
เสร็จแล้วแก
ย่างแบบถ้าสุกหลายมันสิบ่แซ่บมันสิต้องแบบมีเดียมนิดนึง
โอ้ย
เจอเลย
นี่นะครับ
เออสวยสวย
เหลืองเหลือง ไม่ได้เลยใช่ไหมช็อตแรกเนี่ย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไม่ได้เดี๋ยวคอล้างไหม ไม่หรอก แต่มันเข้าข้างแม่ก็เลยพูด ทุกคนเนี้ยเนี่ยย้ำว่าเขาอะไร
ขั้นตอนการทดสอบเขาจะเอามีเดียมแร่เนาะ สุกหลายมันสีเหนียว ถ้าเป็นแบบ สุก เครื่องเครื่องกลางๆมันสิหวานจ่วยเลย
มันจะมีเกินได้ ตรงนี้
สุดตีน พร้อม ทางลงไป รสดีหน่อยนึง ไป เข้าหัว ที่เด็ด พริกป่นเผ็ดหลายใส่หลายเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย สุดท้าย อย่าถามหาน้องพรผมจริง ทิ้งลงไป สายขมต้องแบบนี้ครับกินเนื้อมันต้องขมครับ
เมื่อแกสนใจว่า ไม่ให้แกเลย
สุดนิดนึงสุดนิดนึง
แล้วมันเรียกรถพยาบาลเหรอ
ถ้าได้ยินว่าทำ บ้านนี้มันคิดคอนเทนต์แต่คิดมาประมาณสองปีไม่โผล่เลย
อ่าสายเนื้อมันต้องแบบนี้ทางลงไป แก จวด
พ่อเป็นไร
แต่งงไหมแต่ไม่เคยเห็นเลย
เวลากินเขาต้องเสียได้
เอากล้องไปแก ถ้าเด็กเข้าตอนนี้ก็ตัดตาแล้ว
อืมอร่อย
เวลากินสายเนื้อต้องพันหอม คำยังไง คุยลงไป
ปลา
โอ้
ปลาอร่อย
อืม ขมสุดๆ เฮ้ย
จะนั่งนะ
มาดู